สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ทั้งสององค์นี้ก็เป็น พระบางขุนพรหมทั้งคู่นะครับ แต่ว่า องค์นี้ปลอมนะครับ นี่ครับ องค์นี้ปลอมนะครับ แล้วก็องค์นี้ แท้นะครับ ก็แท้ยังไงปลอมยังไงมาดูกันนะครับ เดี๋ยวให้ดู
อืม
องค์ปลอมก่อน
อืม
นะครับ ว่าให้ดูว่าองค์ปลอมเป็นยังไงนี่ครับลุง
วันเนื้อเขาจะไปยังไงก่อน
ใช่ครับเดี๋ยวองค์แท้ผมเก็บไว้ก่อน
เอาให้เขาดูให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งก็ได้ว่าถ้าดูด้วยตาเปล่าแบบนี้ยังไม่เข้าลงกล้องเนี่ย
ใช่ครับ
เหมือนมากเลย
นี่นะครับ นี่นะฮะ
ดูชัดเจนไหมเห็นชัดไหมดู
เดี๋ยวผมปรับ
เอาให้เขาดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเขาจะได้เดี๋ยวดู
จับไฟให้ดูโอเค นี่นะฮะ ให้เห็นความสว่างชัดเจนหน่อยนี่นะฮะ แล้วก็นี่นะครับ โอ้โห โอเคครับลุงนี่เลย อันนั้นจะปิดอันนี้เลยครับน่า โอเคนี่นะครับ
คือให้ดู
ให้ดูด้านข้างนะครับ นี่นะฮะ ด้านหน้านะฮะ
จะได้เดี๋ยวมาขึ้นกล้องให้ดูว่า
โอเคครับอันนี้ขึ้นกล้องเลย
เพราะว่าถ้ามองด้วยตาเปล่า 10x นี่มันจะไปเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวองค์นี้องค์แท้ผมวางไว้นี่ก่อน
วางไว้ก่อน
วางไว้นี่เลยปึ้ง เรามาดูกัน นี่นะฮะ องค์แท้เขาก็วางไว้นี่นะครับ ตอนนี้ก็ฟ้าร้องฝนกำลังจะตกด้วย
นี่ครับเนื้อ
ลุงปิดไฟข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวมันสะท้อน
ให้ดูเนื้อเลยเนี่ยเนื้อองค์ไม่ถึงนะ
โอเค นี่นะครับ องค์ที่เนื้อปลอมเป็นอย่างนี้นะครับ
ให
ทุกคนเห็นนะครับว่าเป็นวุ้นใสแล้วก็เป็นคราบน้ำปูนเลย
้
ถ้ามาสังเกตก็คือว่าเราจะเช็คกันภาพนี้ฮะลุงหยุดตรงนี้ก่อนนะครับ
เอาชัดๆเลยเนี่ย
เรา ครับผมเอามาเรามาเช็คกันนะครับ คือสีผิวขององค์พระความเก่านะฮะแล้วก็คราบตามธรรมชาติ ตรงนี้คือไม่มีคะแนน แล้วก็รอยปีแตกยุบย่นหดตัวการเหี่ยวแห้ง การแตกระแหง แล้วก็
เดี๋ยวให้ดูเนื้อชัดๆตรงนี้อีกทีก็ได้
พวกรูพุนหลุมบ่อนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีคะแนนนะครับ แล้วก็การเกิดชั้นและการงอกของหินปูนนะฮะ ไม่มีนะฮะตรงนี้ แต่อย่างที่เห็นภาพนิ่งกันเมื่อกี้นะฮะแล้วก็เรื่องของผลึกแคลไซต์ องค์นี้นะครับไม่มีนะฮะก็ที่ผมได้บอกว่าที่ให้ดูในภาพก็คือขวามือเนี่ยองค์เนี้ยคือองค์ปลอมปลอมอย่างนี้นะฮะ แล้วมาให้ดู
องค์จริง
อีกองค์หนึ่งลุงขอ องค์นู้นมาให้นี่ฮะเดี๋ยวผมนี่นะฮะ
เอาดู เดี๋ยว นั่นองค์ปลอม
นี่นะฮะองค์เมื่อกี้นะฮะที่องค์ปลอม แล้วก็องค์นี้องค์จริงขึ้นไปแล้ว
ให้ดูองค์นั้นให้ชินตาก่อนก็ได้แล้วให้ดู
แล้วคราวนี้มาเทสกันแต่องค์นี้ก็จะบอกได้ว่า อยากจะบอกว่าพระบางขุนพรหมแต่ละองค์ DNA ก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับ เพราะว่าการอยู่ในน้ำการพ้นน้ำการอยู่บนด้านบนอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องมาสันนิษฐานแล้วก็จับ กันเองอีกตั้งหากนะฮะอันนี้นะฮะคือ บางขุนพรหมเมื่อกี้นะฮะ บางขุนพรหมก็องค์ที่เราบอกว่าแท้เนี่ยรูปก็จะไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่
เนี่ยดู
แต่ดูเนื้อครับยังก็หล่อถือว่าหล่อนะครับ นี่นะฮะก็ให้สังเกต เหมือนกัน
รอยยุบย่น
แล้วก็จะ
การงอกเนี่ยเห็นไหมสวยงามเลยเป็นปุยเมฆเลยนะ
ดูผิวของพระ ดูผิวของเนื้อพระนะฮะ
ชัดเจน
เดี๋ยวขอให้ลุงค่ะ
เอาองค์นั้นมาเทียบอีกทีหนึ่งให้ดูอีกทีให้จำตรงนี้ไว้ก่อนนะนี่ของแท้นะ
โอเค
เอาของแท้นะให้ท่านที่ดูอยู่ดูไว้เลยนะ
โอเคครับ
ว่านี่นะนี่แล้วมาดูของที่ไม่ถึงนะครับ
ดู
นี่เอาที่ว่าสำคัญที่สุดเลยดูที่เนื้อที่ว่าเอาให้แน่นเลยดูเหมือนกับเป็นไงฮะ ดู
เดี๋ยวให้นิ่งๆก่อนนะครับ เนี่ยฮะ นี่คือความแตกต่างนะครับ ก็ไม่มีรอยยุบย่น แล้วก็รอยหดตัว แล้วก็เหี่ยวแห้งการแตกระแหงหลุมบ่อ
แต่เป็นธรรมดาไอการขึ้นเกล็ดหินปูนนั้นมันมีอยู่แล้วเนาะเราก็บอกได้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยท่านอย่าไปหลงไหลได้ปลื้มว่าใช่นะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่าไปคิดนะครับ
โอเค งั้นก็กลับมาที่องค์แท้ดูเพราะว่าองค์นี้มีมิติที่ทำให้เราเกือบหลงด้วยเหมือนกัน เพราะการที่ เราต้องดูเนื้อ ดูกายภาพ แล้วก็ดูแคลไซต์
เนี่ยดู
แล้วก็องค์เนี้ย คือมีการฉลององค์ด้วยวันพระใหญ่ก็คือการ
นี่
ส่งน้ำพระ
นี่เขาจะขึ้นเห็นไหมเนี่ยนี่ต้องเสียนะ
เดี๋ยว ลุงขอหยุดตรงภาพเนื้อเมื่อกี้หน่อยครับภาพเนื้อเต็มๆตรงนี้ครับ เราจะ ให้ดูความฟูของเนื้อที่เป็นงอกออกมานะครับ
อืม
ดูตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะข้อที่ 1เลยก็คือสังเกตผิวขององค์พระนะครับความเก่าคราบและธรรมชาติ
อืม
เราเห็นนะฮะ เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็ผ่านนะครับแล้วก็รอยปีแตก ยุบย่นหดตัวการเหี่ยวแห้งการแตกระแหงแล้วก็ มีหลุมบ่อแล้วก็รูพุนนะฮะ
อืม
อันนี้ก็ผ่านนะครับ แล้วข้อสังเกตที่3เกิดชั้นและการงอกของหินปูน
อืม
อันนี้มีนะครับ
อืมดูชัดเจน
แล้วข้อที่4เลยคือการเกิดผลึกและแคลไซต์เกิดขึ้น
อืม ท่านเห็นการห่อตัวก็เลยเนื้อยุบย่นของสวยสวยจริงๆองค์นี้สวยดู
เนี่ยฮะ ใช่ครับแล้วก็เรื่องมวลสารคือข้อสุดท้ายอันนี้ลุงหดลงหน่อยย่อลงหน่อยครับเราก็จะเห็นมวลสารเม็ดสีส้มกับเม็ดสีแดงเล็กๆบางขุนพรหมนะฮะก็จะมวลสารก็จะเล็กกว่าวัดระฆังนะครับจะละเอีย
เดี๋ยว น้อยกว่าด้วยนะ
ดมาก จะละเอียดมากเนื้อก็จะแตกต่างจากวัดระฆัง พอสมควร
แล้วก็ จะน้อยกว่าด้วยมวลสารนะเนาะ
ใช่ครับ คือพระบางขุนพรหม แบบหล่อๆก็คือดูด้วยภาพนิ่งนะฮะ พระจะไม่หล่อเลย
นี่ท่านดูตรงนี้ก็ได้นะเปรียบเทียบง่ายนิดเดียว
ใช่ครับลุงขอพลิกดูด้านข้างหน่อยครับ
สวย ได้
เพราะว่า องค์นี้ก็คือมีการอาจจะเป็นการ โดน ไม่โดนน้ำมาก องค์ที่อยู่ในแช่น้ำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เดี๋ยวดูด้านข้างเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้มี เห็นไหมเนี่ยดูความซ้อนของเขาฮะจะสวยเลยไหมเนี่ยเขามี
เนี่ยฮะ
นี่อันนี้มี
นี้เป็นผลึกเลย
มันผลึกเลยแต่เราไม่รู้ว่าอะไรนะแดงๆเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ก็ลุ
แต่ว่าผนึกจะไซส์ขึ้นเห็นชัดเลย
งขอหดให้เห็นเนื้อหน่อยครับ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้นะ
ให้เห็นเนื้อสีเหลืองๆนะครับ เนี่ยฮะก็ยุบย่นหดตัวรูพุน แตกระแหงนะฮะเนี่ยฮะ
เมื่อกี้ที่เราดูด้านหน้าก็แบบนี้เลยนะ
ใช่ครับ
เขาจะต้องในองค์เดียวกันจะเป็นแนวทางเดียวกันหมดเลยนะเนื้อเขาจะคล้ายกัน
ใช่แล้วครับผม
นะดูนะ
แล้วองค์นี้พิเศษอีกเรื่องหนึ่งครับเดี๋ยวลุงขอให้ดูข้างหลังขององค์นี้นะครับ
เดี๋ยวดูเห็นไหมดู
เดี๋ยวขอเป็นภาพนิ่งให้ พี่ๆเพื่อนๆดูหน่อยครับ
ดู
ว่าองค์นี้พิเศษยังไง นี่ครับ นี่นะฮะ ก็องค์นี้
ให้ดู มีรอยหมึกกันนะ
ครับก็
รอยปั๊มอ่ะ
เนี่ยฮะมีคราบของรอยปั๊มอยู่นะครับ นี่นะฮะ ก็เห็นเป็นสีฟ้านี่คือคราบของรอยปั๊มนะฮะ แล้วเราก็มาดูข้างหลังกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรอยปั๊มทำไมรอยปั๊มมันรู้ได้ไงเป็นรอยปั๊มก็คือมันเป็นหมึกที่ปั๊มแล้วมันก็มีการ เกิด ของแคลไซต์ที่ปกคลุมไป แล้วองค์นี้มันก็เลยแบบคือ ทุกคนไปหาประวัติเองแล้วกันนะครับว่ายังไง
เราเห็นแล้วเราเริ่มแล้วเดี๋ยวก็จะมีที่ดำๆในนั้นนะ
นี่นะฮะ นี่ฮะ ดูตรงนี้นะครับ
นั่นก็จะเป็นหมึกนะ
นี่นะฮะแล้วลุงลองขยายให้เห็นหมึกหน่อยครับว่าเรา
เดี๋ยวดูชัดๆหมึกมีแต่นี้กำลังจะให้ดู
ให้ดูทั่วๆก่อน
สิ่ง ให้ดูทั่วๆไปก่อนว่าที่เขาโดนคุมไปหมดเนี่ยคืออะไรเห็นไหมฮะดูนี่ เราให้ดูแบบ
ใช่
นั่นเลยนี่เห็นไหมเดี๋ยวเรานี่เอาละหมึกนี่เห็นไหม
นี่นะฮะคือการละลายของหมึกเนี่ยครับมันแคลไซต์คือ มันปกคลุมเนื้อหมึกแล้วก็ผุดขึ้นมา เกิดจาก
คือ อย่างที่คุณอธิบายมันจะต้องขึ้นมาจากข้างล่างไม่ใช่โปะลงไป
ใช่ ใช่ครับมันจะขึ้นมาจากข้างล่าง แล้วก็คือการละลายพอขึ้นจากข้างล่างก็คือการ อาจจะมีการน้ำจากข้างในองค์ครับ ผุดขึ้นมาเป็นชั้นๆๆแบบเนื้อตรงนี้ครับลุง
แล้วให้ดูเนื้อแท้ๆด้วยนะ
เนื้อแท้ๆก็คือ
หมอ เนี่ยมี
งอกขึ้นมาใหม่
เนี่ยเห็นไหม
งอกขึ้นมาครับ เนี่ย แล้วแคนไซต์ก็ปกคลุมลงไป
อ่า
แต่ก็ต้องบอกนะครับองค์นี้ก็ต้องเข้าไปที่แลบตรวจสอบกันอีกทีนะครับ แต่คือเราให้ดูความแตกต่างว่าองค์ที่ ดูที่ว่าเอ้ยเราบอกว่าพระมันน่าจะแท้นะ แล้วพระแท้เนี่ย
เพราะว่าเราก็ต้องดูประวัติว่าการที่ว่าเอามาปั๊มเนี่ย ขึ้นตอนที่จอมพลประภาสนั่นนะ
ใช่ครับ
ที่เป็นปัญหานั้นนั่นก็คือมีช่วง 2,000 ไม่เกิน 2,505
ใช่ครับลุงขอขยายตรงนี้อีกหน่อยครับเดี๋ยวเราจะจบตรงนี้เลย
นั่นนะ 2,500 อ่า อ่า
ไม่อยากให้ยาวมากแล้วก็ได้ อันนี้ต่อไป
ดูฮะดู
โอเค
เป็นไงครับชัดเจนนะฉ่ำเลย เห็นไหม คือเขาจะดันขึ้นมาเนี่ย มันสวยมันขึ้นมาไงเป็น
ใช่ครับใช่ เนี่ยฮะ
สิ่งที่ว่าเนี่ย
ขยายอีกหน่อยได้ไหมครับลุง
บอกได้เลยว่ามันฝีมือมนุษย์ทำไม่ได้เด็ดขาด
คือถ้าเป็นแคนไซต์เป็นผลึกแคนไซต์ที่เกิดขึ้น นะครับแล้วถ้าเป็นเนื้อแท้เนี่ยเวลาเราขยายมันก็จะมีมิติตลอดมีความเงางามตลอด
อ่า อ่าและยิ่ง
แต่ถ้าเป็นพระปลอมที่ทำเหมือนเนี่ยคือขยายแล้วจะพร่าเลย
จะยิ่งเห็นเกล็ดจะยิ่งเห็นความฉ่ำ
ใช่ครับ ลุงขอขยายดูตรงเนื้อได้ไหมครับ
ได้ได้ตรงเนื้อเลยเนาะเอาเนื้อแท้ๆเขาเนี่ยเนาะ
ตรงเนื้อเลยเอาเนื้อแท้ๆเลยครับเนี่ยฮะว่าเขาฉลององค์ด้วยเกล็ดผลึก
อ่าเนี่ย อ่า ที
ของแคนไซต์หรือเป่ล่า
ต้อง ยอมรับว่าเอาตอนนี้มาอยู่ในนี้ก็เลยนะอยู่ท่ามกลางเพราะว่าพอลอกออกเนาะ
ใช่ครับ
ดู หรือจะเอาในถ้ำนี่ก็ได้
เอาในถ้ำเลยครับลุง เราเอาให้เจาะลึกกันไปเลยครับ
เห็นไหม
นี่ฮะ
สวยไหม เห็นไหมนะดูของเขานี่เขาจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะเข้าใจดูเขาจะมีเป็นชั้นแล้วมีซับซ้อนกันเหมือนกับการยุ่ยกันอะไรของเขาไปเนี่ย
ใช่ครับ
เขาจะมีสิ่งที่เกิดมาทดแทน
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตอนแรกเราไม่แน่ใจเลยว่าองค์เนี้ยจะแท้หรือเปล่า
นะ อืม
แต่เพราะว่าเราเจอรูปแบบของบางขุนพรหมที่แบบรูปลักษณ์ไม่สวยแล้วเราเจอเนื้อแต่เจอเนื้อปลอมมันบ่อยอ่ะ เราไม่เคยเจอเนื้อแบบนี้นะฮะแต่เดี๋ยวองค์นี้เราก็ส่งเข้าแลบเพื่อพิสูจน์อีกที
ต้องส่งแลบแน่นอนอยู่แล้วล่ะเราดูแต่ให้ดู
ส่งเข้าแลบเพื่อพิสูจน์หาความจริง
นะเราดูเงี้ยแล้ว
ใช่ครับ
ดูปลอมอีกสักทีดีไหม
ได้ครับเอาความขยายเท่านี้เลยครับลุงไม่ต้องปรับเลยนะ
นะให้ดูจะ ไม่ต้องปรับไม่ต้องปรับมาก
ว่าไม่ต้องปรับความขยายอะไรเลยครับ
เดี๋ยวเพราะว่าเพราะ
นี่ฮะคือมันเบลอเลย
มันเบอร์ทันทีเลย
มันเบลอทันทีครับแต่อะไรนี่คือเราต้องปรับหน่อยนะฮะเพื่อให้เห็น
เนี่ยดูที่เขาขึ้นเนี่ย
เนี่ยฮะ คือถ้าไม่ใช่ของแท้นี่คือเราต้องปรับให้มันช่วยให้ได้เห็นนะฮะ
เนี่ยดูอย่างเงี้ยเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นแคลไซต์นะครับเนี่ยนะ นี่มันคือฝ้าน้ำปูน
ใช่ครับ นี่เลยความแตกต่างระหว่างพระองค์ ที่เราบอกว่าน่าจะแท้แต่เราก็ส่งเข้าแลบอีกทีหนึ่งว่าอายุเท่าไหร่ถึงไหมหรือว่ายังไงครับเพราะว่า
ดูนี่อย่าคิดว่าแท้นะครับนี่เขาทำได้นะรอยใหม่เปียกนะเนี่ย นี่ไม่ใช่พระนั่นนะเลยนะเนี่ยดู
นี่ อันนี้องค์ปลอมนะครับอันนี้ให้ดูองค์ปลอมอีกที
องค์ปลอมมาดูคราบเนี่ยทั้ง นี่เขาเรียกว่าสนิม
ครา บที่แตกต่างกันเลยนะครับ
เห็นไหม เห็นไหมความถ้าเป็นแบบนี้ความเงางามหรือความฉ่ำเขาจะต้องขึ้น
ตรงนี้หยุดตรงนี้ได้เลยครับลุงเห็นเป็นวุ้นเลย
นี่เห็นไหมฮะ ชัดเจน
ใช่ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วด้วยเราก็หยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคขอบคุณครับตอนนี้ฟ้าฝนคะนองมาแล้วครับผม ครับขอบคุณครับ
องค์นี้ไว้เปรียบเทียบ